กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยง กับพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่ศาลอาพ่อยาแพงเป็นที่ชาวบ้านเพิ่นมาให้ความนับถือ มาสักการะบูชา พอเที่ยงได้ยินข่าวจากชาวบ้านว่าเพิ่นมาขอโชคขอลาภนำ ศาล ยาเผายาแพงนี่แหละครับปรากฏว่าถูก เลขถูกหวยครับ แต่ว่าพอเที่ยงก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดถูกแต่ว่าได้ยินข่าวจากเขาเจ้าเว้าเนาะพอเที่ยงก็เลยนำเอา ครูบาอาจารย์มื้อนี้เอาอาอ้วนเพิ่นถึงผู้มีเส้นครับผมเพิ่นมาสื่อสารมาขอกับ ปู่ย่าอยู่ตรงนี้ ครับจะได้ตัวใด จะเป็นตัวใดเราก็ต้องไปถามเบิ่งนำกันครับเมื่อค่ำคืนนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะบุกมากลางป่าเลยครับท่านผู้ชมโอ้ย อันนี้ตรงข้างหลังครับจะเป็นบุงครับท่านผู้ชมเป็นบุงบุงใหญ่ที่ชาวบ้านเพิ่นหาอยากหากินครับผมเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับผม
<chuckles>
สาธุเด้อย่าพ่อย่าแพงลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่ดูหมิ่นเด้อก็ได้ยินสิบานซามันลือว่า พระเจ้ามาขอโชคขอลาภได้มื้อนี้ลูกหลานก็เลยพากันเดินทางมาขอโชคขอลาภ เพื่อว่าไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะก่อนหวยจะออกก็ขอให้ได้สองตัวสามตัวตรงๆได้แม่ ผลครับอาอ้วนครับจะพามาขอมื้อนี้เพราะว่าอาอ้วนเพิ่นจะมีสื่อ เพิ่นจะมีเส้นเพิ่นสื่อสารได้เมื่อกี้เพิ่นก็บอกว่าข้างหลังเย็นบ่เพิ่นถามแอดมินไอเพิ่นว่ายืนอยู่ข้างหลังนี่ว่าซั่น ก็บ่เป็นหยังเนาะเพิ่นก็มาเบิ่งซื่อๆ
เมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่นถามหนูเนาะเมื่อกี้อาอ้วนถามหนูเย็นบ่หนูหนูมายืนนี่
เย็นเย็นบ่
มันเย็นตั้งแต่มายืนล่ะ
เป็นเย็นๆแม่นบ่
ตั้งแต่มานั่งลงนี่นะนี่อยู่นี่เย็นเหมือนเหมือนก้อนน้ำแข็งมาอยู่
เออเพิ่น
<chuckles> ข้างหลังขาหนู
แอดมินไอเย็นเหมือนก้อนน้ำแข็งแหละครับท่านผู้ชมแต่ว่าเขาเป็นหยังดอกครับปู่ย่าเพิ่นก็จะให้มาให้โชคให้ลาภกับลูกกับหลานนี่ล่ะพอเที่ยงก็จะเอาไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะก็ ให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับเพราะว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นเคยให้โชคให้ลาภชาวบ้านพอเที่ยงก็ได้ยินแต่ข่าวเนาะก็เลยพาอาอ้วนผู้เพิ่นมีเส้นมาขอครับผมเนาะ ก็ลองถาเบิ่งครับว่าค่ำคืนนี้เฮาจะได้ตัวใดเด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องครับผม เห็นบ่ด้านหลังจะเป็นโพนใหญ่เลยครับท่านผู้ชมเป็นโพนบักใหญ่นึง มีงวดหนึ่งที่อาอ้วนไปขออยู่บ้านพ่อเทืองครับกับปู่ศรีสุโธ งวดนั้นเลขออกสองแปดแต่อ้วนเพิ่นยศน้ำตาเทียนนี่แหละครับได้สองเจ็ดคันผู้ใดซื้อขึ้นซื้อลงแค่แต้มเดียวถือเต็มเต็มเลย เลขแค่นั้นครับ
สามตัวเด้อย่าเอ้ย มีกันซ่า
เดียว
ผู้เห็นผู้เดียวซั่นบ่
อืม มันมีสองผู้หรือสอง
ตามจริงคันย่าเผาย่าแพงเพิ่นก็จะมีสองคนแต่ว่า ตอนที่เพิ่นตั้ง ชาวบ้านเพิ่นมาเฮ็ดมาหลอกตอนนั้นเพิ่นพากันเอาหมอลำมาฉลองนั่น ก็บ่ฮู้จักว่าศาลหลังนี้เป็นของย่าเผาย่าแพงหรือของไผก็บ่ฮู้
ย่าย่าเผาอยู่นี่ย่าเผาย่าแพงสิอยู่ทั้งดุม
เออ เออ มี อันนี้มียืนอยู่ผู้เดียวเห็นแต่ขานี่
แม่น
แน่
อยู่นี่ผู้หนึ่งแต่ว่าอยู่ฝั่งพุ่นผู้หนึ่ง
โอ้ โอ้
แต่ว่าอยู่นี่นี่เห็นแต่ขาแต่ว่าเป็นผู้หญิงแต่ว่าโดดลงจากนี่
โอ้ย
ก็ย่างไปหัน
ขนคิงลุกครับท่านผู้ชม
เอาใส่เจ้าเนี่ย แต่ว่านี่อยู่นี่ผู้หนึ่งที่ที่
ไปยืนอยู่หลังแอดมินไอ้นี่บ่
ที่แนมเห็นดูๆนี่คืออยู่นี่ผู้หนึ่ง
โอ้ย
หัว ขนคิงลุก
นี่นี่
ปวดปวดเตียงงูขนคิงลุกแล้วครับท่านผู้ชม
แปลว่าอยู่นี่ผู้หนึ่งเพราะว่าเห็นแต่อยู่นี่นี่ผู้หนึ่งเดี๋ยวนี้
แม่น
โอ้ย
หุ่นย่าแพง
ตอนตอนนี้เพิ่นอยู่ไสอ้วน
เพิ่นยืนอยู่ทางหลังหมู่เจ้าน่ะ
บ่ฮู้ บ่บ่ฮู้ออกมาแล้วแต่ถ้าไปจุดธูปพุ่นออกมาแล้ว แต่ว่าบ่เห็นอยู่อย่างนี้แต่ว่าย่างเข้ามานี่เห็นแต่ขาน่ะอยู่เทิงๆน่ะผู้หนึ่ง
โอ้
ผู้หญิงแต่ใส่ชุดสีทองดอก
โอ้ครับท่านผู้ชมเนาะ อาอ้วนเพิ่นก็มีจิตสัมผัสครับผมมันมีเส้น
มี sixth sense
เอาเห็นอยู่บ่
ครับ
เออ วันที่ หนึ่ง
กุมภาหกห้า
กุมภา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
แมน เลขท้ายลอตเตอรี่สามตัว เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งว่าผิด เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัว
สบายเขียว
อืม
แดง ทอง สามสุด มึงให้กูได้บ่
ได้ครับ
ให้ได้อยู่คันถือก หญ้า ให้ได้
สามตัวหมุนเอา
คันคัน ว่าจะถือกสามตัวนี่สิตัวที่ยังนี่ลูกหลานก็จะนำมาให้อยู่ ได้
สบายทองสบายเขียว
สบายท้องสบายเขียวสบาย
แดง
สบาย
แดง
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 ลูกหลานให้
ให้ได้
โอ้ยบอกมากคนเคียงลูกครับท่านผู้ชม
ถ้าให้ลูกให้หลานนี่ได้ ก็ให้ได้ แต่ว่าลูกหลานนี่มาขอจักสี่
บันไดสามขั้น
สี่งวดเด้อ
เอาบันไดสามขั้นนี่เอาแป้งถูเอา บันไดสามขั้นเพิ่นว่าก็สิมีตัวสามขั้นตัวนั้นก็ห้าขั้นพุ่น
อืม
นี่นะนี่บันไดสามขั้นนั่นถูเอา
นี่ครับ มันจะเป็นบันไดที่ที่เป็นภาคหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
เอาแป้งมาถูเอา
ภาคหนึ่งจะขึ้นไปประมาณสามขั้นแล้วก็จะเป็น เป็นช่วงยืนละวางครับ อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นบันไดหาขั้น เนาะอาอ้วนเพิ่นว่า ย่าเพิ่นให้ถูเอาอยู่บันไดสามขั้นครับ
อืม นั่นล่ะอยู่บันไดสามขั้นนั่นถูเอาเพิ่นว่า สีเหลืองอันหน่อยนี่เด้ซ้ำนี่เด้
นี่นี่
จกมาให้แหน่หนูเจีย
อยู่ไส
อันนี้มันสีขาวมันบ่บ่อัน
บันไดสามขั้นเขาถูทั้งสามขั้นเลยบ่อาอ้วน
ก็ถูสามขั้นเลือกเอาสามขั้นนั่นล่ะ
ดูสาม
สิขึ้นขั้นใดก็อยู่หั่นล่ะแต่มันมีบันไดสามขั้นนะวะ
อืม
นี่
อันนี้นะนี่ได้นะ
อยู่นี่ก็มี
อันนี้นะเทียนหอมนี่นะ ถูเบิ่งซองเบิ่งดีๆตา
บันไดสามตัวลูกหลานก็สินำสบายมาสบายให้ย่า
ตาดีๆ
ค่ะ
บ่ว่าจะเป็นสีทองสีแดงสีเขียวก็สร้างลูกหลานใจเบิด่
สี เจ็ดแปด
ฮะ
สี่เจ็ดแปด
เอ้าไม่เห็นไว้แท้
นี่เลย
เห็นนี่ก็เห็นแต่เลขเจ็ดเด้อค่ะท่านผู้ชม
นี่เลขเจ็ดตัวใหญ่อยู่กลางนี่
โอ้
แต่ว่าเลขเจ็ดนี่ตัวใหญ่แรงค่ะท่านผู้ชม
เลขแปด นี่นี่
น้องเจนนี่เห็นเลขเจ็ดเป็นบ่
แปด
แม่นค่ะเห็นเป็นเลขเจ็ดก็บ่เทื่อ
นี่บ่เห็นเลขแปดบ่นี่ อ่ะ
เป็นสี่เจ็ดแปดบ่แม่บัว
แมนสี่เจ็ดแปด
อยู่บันไดขั้นที่สอง
คันที่สอง
บักขั้นที่หนึ่งกับที่สามเห็นบ่ เพื่อว่ามีอีกสองตัวนะนะครับท่านผู้ชม
หาเอาบันไดสามขั้นนั่นล่ะ
เพื่อว่ามีเพื่อว่ามีสองตัวเนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นสามตัวท้ายก็ได้ครับ
มาชี้ใส่ในที่แม่ แม่ยืนอยู่ไกลลูกหลาย
ที่
นั่น
ลูกก็ย้านแม่คือกันล่ะแม่ก็ย้านลูกเอา
โอ้ เอา
พุ่น
ก็ต่างคนต่าง
ยืนอยู่พุ่นว่าหั่น
บ่
ย้านกัน
อันนี้ก็เป็นเลขเจ็ดเลย
ว่ามันสิใส่มืออยู่มือเพิ่นใส่แน่แม่
นิ้วมือใส่
นี่
เพิ่นสิได้ซื้อมาถวายหมากพลู บายศรีก็เฮ็ดให้
เฮ็ด
คันแม่ให้น่ะ
เฮ็ดให้ได้ครับเฮ็ดให้ได้บายสีก็
เฮ็ดให้ได้หลายสี
คันแม่เฮ็ดคัน
จะให้
แอดมินไอเห็นเป็นตัวใดน้อแอดมินไอ
แม่ให้ได้เบิด แม่อยากได้หยังก็บอกลูกบอกเต้า
แนมบ่เห็นเลยอ่ะ
อ้าวไม่เห็นบ่ นี่ไงเลขสี่ นี่ นี่สี่นี่สี่
ตัวน้อยๆบ่
แมน นี่เลขเจ็ดตัวใหญ่เลยนี่
ท่านผู้ชมเห็นบ่ครับ
นี่เลขแปดเห็นบ่เลขแปด
ท่านผู้ชมเห็นบ่ เห็นคือยายบัวบอกบ่ครับ ยายบัวว่าเห็นสี่เจ็ดแปดอยู่บันไดขั้นที่สองแต่ว่าขั้นอื่นขั้นหนึ่งกับขั้นสามจะบ่มีครับท่านผู้ชม
บ่มี
อาจจะได้อยู่น้ำ อาอ้วนก็ได้ครับผมที่เพิ่นกำลังขอกำลัง
สี่นี่เลขเจ็ด
หยดน้ำตาเทียนเนาะครับเนาะ
นี่เลขแปด ตากล้องออกที่ละ
เห็นบ่แอดมินเจนซี่เห็นบ่
เลขสี่อยู่ข้างล่าง
อืมเลขสี่
ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใด
แอดมินนี่เห็นแต่เลขเจ็ดแล้วอยู่นี่นี่
เอาหาแนวไปซี่อย่าเอามือซี่ แม่นเอาหางตุการถูก
นี่เห็นแต่เลข
เจ็ดนี่ตัวบัก
สี่
เจ็ดนี่
ใหญ่
เลขเจ็ดนี่ตัวใหญ่เห็นแต่เลขเจ็ดอยู่นี่
อืม ครับ
นี่เลขแปดทัดไปนี่ดิ
น้องเจนสี่ก็เห็นแต่เลขเจ็ดตัวบุกนี้มึงเก่งครับท่านผู้ชม
เห็นเลยบ่
นี่เลขสี่นี่เห็นบ่
เห็นเลยยังแดง
แต่ว่าพอเที่ยงเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปส่องเมืองเนาะ
เออเห็นอะไรยัง
แต่เลขเจ็ด หรือว่าแปด
เก้า
ใส่ตรงไหนยายบัวที่ว่าเห็นสี่เจ็ดแปด
เจ็ดแปดเก้า
นี่นี่นี่
อยู่ในน้ำตา
นี่เลข
เจ็ด
เทียน
ในเลข
สี่
นะคะ
แปดเก้าเลยนี่
นี่
อืมเจ็ดแปดเก้า
เมื่อกี้หยดน้ำตาเทียนไปนะคะแล้ว
นี่เลขเจ็ดตัวบักใหญ่หนึ่งลงมานี่
เลข
เพิ่นบอกว่าเห็น
นี่เลข
เป็นเจ็ด
สามตัว
แปดนี่
สี่แปดบ่หรือจังไหน
อันนี้เลขแปดอันนี้เลขเก้านี่
สี่เจ็ดแปดนี่เลขแปดนี่
โอ้สี่เจ็ดแปด
นี่เลขเจ็ดนี่
แม่นี่เลขแปดเห็นบ่นี่
อืม
นั่น
แม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชมเลขเจ็ดนั่น
นั่น นี่แปดนี่ขอดหัวนี่
สี่เจ็ดแปดเด้อครับท่านผู้ชมยายบัวเห็น
นี่เลขสี่นี่
แต่ว่าท่านผู้ชมทั้งบ้านถ้าเห็นแตกต่างกับยายบัวก็อย่าลืมเด้อครับ
อืมแต่ว่า
บ่เห็น
อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปมาบอก
เห็นเด้อืม
ท่านผู้ชมท่านอื่นแน่เพื่อว่ามี
เลขเจ็ด
นี่เลขตัวนี้นี่เลขเจ็ด
โชคมีดวงอยากให้มีโชคมีดวง
แม่นแม่น
เป็นแนวนี้
สุขสุขคนเนาะครับเนาะ
แม่นเลขเจ็ดแม่น
อันนี้เลขแปดนี่
แปดเห็นชัดแฮงเลยแปด
อันนี้เลขเก้านี่
เออเออเห็นเห็น เลขแปดหรือ
เห็นไหม
อันนี้
เลขสามแต่ว่าเขาเห็นเป็นเลขสาม
เออเป็นแปดก็ได้เป็นสามก็ได้อย่างนี้
อืม แต่
ครับ
คือกัน
ว่าเห็นเป็นสาม
สามกับแปดคือลบ
ละ
อืม
ลบ
ตัวนั้นสิเป็นเลขเลี่ยงเลย
อืม
อืมแต่ว่าแอดมินนี่
ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งทางนี้บัดนี้ครับท่านผู้ชมเนาะ
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดสาม
แม่นเจ็ด แปดเก้าเจ็ดแปดสาม
เนาะ
เจ็ดแปด
นี่ครับ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสามเก้า
เก้าเจ็ด
อยู่น้ำตาเทียนที่
เจ็ด
อืม
อาอ้วนเพิ่นเฮ็ดไว้ครับผม
แปดเก้าเจ็ดสามเก้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
นั่น
เห็นละเจ็ด เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าเจ็ด
อืม
ขั้นอยาก
ตัวเลขชัดเจนเลย
สามเก้าก็ได้
ขั้นอยากเห็น
ชัดแห้ง
ชัดแห้งบ่
แม่นแม่นแม่นหนูก็เห็นเป็นเลข
อืมชัดแห้งนี่เอา
ชัดแห้งแม่นเห็นเลขสามแล้วก็เลขเจ็ดนี่แหละ
สามค่ะ
ขั้นออกไกลๆยัง
ฮะ
ชัดหลาย
เห็นสัตว์ครับ
นี่นี่เจ็ดนี่
นี่แอดมินเจนก็เห็นเป็นเลขเจ็ดกับเลขสาม
อันนี้แปดนี่อันนี้เก้านี่
อืม
เอาหันไปเบิ่งทางนั้น
เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า
เอายายบัวคือเห็นไว้แท้
อืม
เนี่ยไม่ไกล
ก็ยังพอได้เบิ่งจักเทื่ออยู่
แนมไปไกลเห็น
ไกลๆชัดเลยครับ
เออ
อันน่ะแต่ตะนั่งอยู่พุ่นเด้เจ็ด
แนมไกลบ่ชัดแต่ว่าแนมไกล
บ่
แปดเก้าแม่น
ชัดแห้ง
เออ
แม่น
ก็ย้อนเพิ่นให้ยายบัวเนาะก็ย้อนอ้วนว่าเพิ่นจะให้ยายบัวยาย
อืม
เจ็ดแปด
บัวแนมเห็นปาดเลย
นี่เจ็ดเจ็ดนี่ชัดอีหลีแล้วก็เห็นตัวนี้เป็นสามอืม
แปดนี่สามก็ได้สามก็ได้แปดก็ได้นี่เนาะ
สามก็ได้เออ
แม่นเห็นเจ็ดกับสามนี่ชัดอีหลี
กับเก้านี่เก้านี่
เด็กแปดหรือเด็กสามก็ได้
แต่แต่แต่หนูรู้สึกว่าเลขสามจะชัดเจนกว่า
อืมแม่นส่งเลขสามแต่ว่า
เจ็ดสามเก้า เจ็ดแปดเก้า
อืม แค่น
โอ้พอเสื่อมตาบดีเนาะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเองเนาะครับเนาะ แต่ว่าอ้วนเพิ่นว่าเห็นเป็นเจ็ดแปดเก้าหรือว่าเจ็ดสามเก้าอย่างสี่นะครับท่าน
เลขแปดชัดแฮง
เขียนทายได้ทายทางนี้
ผู้ชม เจ็ดแปดเก้าเจ็ดสามเก้าครับผมเพราะว่าเลขแปดกับเลขสามเพิ่นว่ามันเบิ่งคล้ายๆกัน
ทายทางนี้ นี่เลือกสี ทายทางนี้แล้วก็ไปเขียนเอานะ
อืม
อืม
แต่ว่าสามเก้าก็คือได้ควรเจ็ดสาม
นี่
อืมสามเก้า
เก้าก็ได้
แม่นบ่
คือ
เบิ่งไกลๆครับ
อืม
โอ้ยมันก็ดังโพดออกคันสามเก้านี่
เจ็ดสามเก้าเจ็ดแปดเก้า
คันสามเก้านี่ดังแห้ง
เลขอีสามเก้า
เจ็ดแปดเก้า
เลยครับท่านผู้ชม
เจ็ด แปดเก้าสามเจ็ดเก้า
นี่ของดีของ
อืม
สาม
จริง
นี่เห็นเห็นชัดคัก
เจ็ด
ชัดเลย
เก้าสามเจ็ดสามเก้า
นี่เอาอันนี้กล่องใส่
เนาะ
เก้าสาม
เจ็ดเก้าสามไปเจ็ดสามเก้า
นี่นะ นี่เลขสามนี่
เออแม่นอยู่นี่
เจ็ดเก้าสามเจ็ดสามเก้า
ครับ
นี่นี่เลขเก้านี่
เจ็ดเก้าสามเจ็ดสามเก้าเด้อครับท่านผู้ชม
นี่นี่เด็กเจ็ดนี่ นี่เจ็ดนี่เห็นบ่
ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะพอเที่ยงกะแค่มาหาให้แค่เป็นแนวทางครับผมท่านผู้ชมแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกะ
เจ็ดสามเก้าที่นี่มัน
ต้องใส่ดุลพินิจพิจารณาเองครับท่านผู้ชม
สี่เจ็ดแปด
พิจารณาเองตรงที่บันไดขั้นที่สองยายบอกว่าเห็นเป็นสี่เจ็ดแปด แต่ว่าอาอ้วนเห็นอาอ้วนเพิ่นยศน้ำตาเทียนเห็นอยู่ออกมาชัดเจนเลยครับเป็นเจ็ดสามเก้า
เจ็ดสามเก้า เจ็ดแปดเก้า
เพราะว่าสามกับแปดนี่เบิ่งมันจะคล้ายๆกันแม่นบ่
คล้ายๆกันแต่ว่า
แม่น คล้ายคล้ายกัน
สามนี่เด่นอยู่
เด่นเลขสามนี่
แปดนี่ลึบ
นะ
แม่นบ่
ๆอืมแปดนี่ลึบๆเจ็ดสามเก้าก็ได้เจ็ดสามเก้าเจ็ดแปดเก้าได้แต่ว่าแปดนี่มันลึบๆแน่แต่ว่าสามนี่เด่น
อาศัยก็เป็นเจ็ดสามเก้า แม่น อืม
แปดนี่สิบ่ค่อยเห็นปานใดแต่ว่าเห็นอยู่นี่ชัด
หนูเห็นชัดเจนเลยนะคะ เจ็ดสามเก้า
เบิ่งเอาครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเดี๋ยวพอเที่ยงสิส่องให้เบิ่งนานๆครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะเห็นแตกต่างกันก็เป็นไปได้ได้ครับเพราะว่า
ลองเอาเลขบันไดเพิ่นนำแน่เด้อ
เพิ่นเบิ่งอยู่ในกล่องนี่มันจะชัดเจนกว่าคนที่แนมเห็นอยู่ทั้งทั้งหน้านี่ได้ครับท่านผู้ชม
อันใด
อยู่บันไดยายบัวว่าเห็นเป็น
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปดแต่ว่าอยู่ขันน้ำตาเทียน
เป็นหยังคือได้แต่เลขสามตัวหูบ่เพราะว่าพวกหน้าพากันขอแต่เลขสามตัว
แม่น
อืม เพิ่นว่า
บ่ โอ
ก็เลยได้เลขสามตัวงวดนี้เอาไปซ้ำนี่งวดหน้ามึงมาเอาสองตัวเพิ่นว่า
้ โอ้ยสาธุสาธุเด้อย่าเอ๋ย ขันมันออกดีๆนี่ลูกหลานสีน้ำสบาย
งวดหน้าพวกมึงพากันมาเอาสองตัวงวดนี้มึงอยากได้สามกูก็ให้มึงสามตัวพุ่น จะคักบ่คักล่ะในบ้านยังหู
โอ
ฟังเอาติล่ะจะคักบ่คักในบ้านยังหูนะ
้ ครับเสียงหมาหอนอยู่ทั้งในบ้านผมครับท่านผู้ชม บอกหลายพอเทื่องกับคนเข่งลูกบ่ล่ะครับท่านผู้ชมมันอยู่นี่มันกลางป่าติดไปนี่ก็เป็นบุงครับ
เป็นบุง
เป็นแม่น้ำ
เป็นบุง ครับเป็นบุงเป็นแม่น้ำ
ตัวนี้สิเป็นของยายาเผาตัวพุ่นสิเป็นของยาแพทย์
แม่น้ำกว้างเติบแล้วครับยาวไปหอดบ้านกุหลาดพุ่นครับ เนาะ เอาให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเองครับผม
จังว่าเพิ่นว่า
ลองพิจารณาเองพอเที่ยงกะแค่มาหาให้แค่เป็นแนวทางพอได้ยินว่าคนมีโชคมีลาภมาขอจากที่นี่ล่ะครับว่าเพิ่นเขาเจ้าได้โชคได้ลาภไปจากงา พอเที่ยงก็เลยแนะนำอาอ้วนผู้เพิ่นมีเส้นผู้เพิ่นแนมเห็นเนาะเพิ่นสื่อสารได้มาขอน้ำยาเพิ่นก็อยากได้สบายเงินสบายทองสบายเขียวครับผมแต่ว่าอาอ้วนว่าจะเฮ็ดให้ฮอดคันบักเบนเนาะ ครับผมคันเขางวดนี่งวดหน้าเนี่ยมาให้แน่นอน คันเขาอีกสามงวดได้กินฮอดเป็ดหมูเห็ดเป็ดไก่เนาะลูกหลานจะมาเลี้ยง ก็ขอให้ได้จักสามงวดเพราะว่างวดแรกนี่ก็ เอฟ ซี เพิ่นอาจจะบ่บ่ปานใดครับแต่ว่าคันเป็นงวดสองงวดสามนี่เพิ่นก็จะเริ่มมั่นใจเนาะหรือว่ามีทุนมีฮ้อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอา สุดท้ายในพระเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนา ให้เฮงรวยๆกันทุกคนโชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับคลิปนี้พระเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า มันหมานกันสุขทุกคนเด้อครับท่านผู้ชม เจ็ด สามเก้า แล้วก็สี่เจ็ดแปด บอกมาพอเที่ยงคนคิงลูกบ่เศร้าอยู่ครับว่าเพิ่นบ่ยืนอยู่ใกล้ๆ อืมครับเห็นบ่ท่านผู้ชม ตรงนี้จะทางย่างลงไปบุงประมาณจัก ยี่สิบเมตรละครับก็ย่างลูก ย่างก่อนที่ล่ะ มาไปมี เออย่างเด่นอยู่
มาส่งกันเด้อ
เฮ้ยนักกินกระเดียว
เย็นหลังแบบ
นักกินกระเดียวคนคิงลูกอีกแล้ว
เอาหน้าเบิ่งเด้อนี่หันมาเบิ่งนี่ หันมาเบิ่งนี่
เออคุณนะ
หันมาเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งครับท่านผู้ชมเบิ่ง ไม่บอกเอาอีดีเลยพอเที่ยงคือกันครับเพียงแต่บ่
ย่ามาส่งซื่อๆ
พอเที่ยงเป็นคนถือกล่องกันสิครับท่านผู้ชมเนาะอาจารย์เอ้ย เบิ่งครับคนคิง โอ้ย
อืม
ไม่บอกเอาได้แต่ละคน เบิ่งครับ
บ่เพิ่นบ่ว่าหยังดอกว่าแต่ไปเฮ็ดไสก็ขออนุญาตบาดคำเพิ่น
ขอหลาก็มาขอเนาะ
บัดยามเมื่อก็ลาเพิ่น
เออก็
เท่านั้นล่ะ
จังซี่ล่ะครับก็มีผู้หูจักพามา ก็ได้เว้าได้ว่าได้ถือเนาะ
บ่ได้ว่าหยังได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นแฮ่งมัก